เขาบอกว่างานบวงสรวง ถ้าใครปักธูปก่อนคนแรก คนนั้นจะปังกว่า พี่แน็ก จำมะเหมี่ยวได้ไหมคะ รุ่นน้องมหาวิทยาลัยไง ไม่เจอกันตั้งนาน คิดถึงจังเลยนะคะ
จำได้สิครับ นี่บังเอิญจังเลยนะ นี่น้องมะเหมี่ยวมาแสดงละครเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เสียดายนะคะ พี่แน็กไม่ได้เป็นพระเอกอะ ไม่งั้น มะเหมี่ยวคงเล่นได้ดีกว่านี้แน่ๆเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ พี่เป็นช่างกล้อง เดี๋ยวพี่จะถ่ายน้องมะเหมี่ยวให้สวยๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
อืม เดี๋ยวพี่ไป เซตอุปกรณ์ก่อน เจอกันนะ
สงสารน้องมะเหมี่ยวจังเลยนะคะ อุตส่าห์จะปักธูปคนแรก ธูปก็ดันร่วงซะแล้วอะ สงสัย จะเป็นลางบอกเหตุ ว่าน้องจะพัง มากกว่าปังนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปน้องมะเหมี่ยวนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ ยิ้มหน่อยครับ สวยครับ ยิ้มนะครับ สวยครับ ได้ครับอ๋อเมย์ถ่ายรูปครับ สวยครับ
ร้อนไหมอะที่รัก
ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ นักข่าวมาโน่นแล้ว
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่นักข่าว
สวัสดีครับน้องมะเหมียวอ่า ได้ยินข่าวมาว่าน้องมะเหมียวแสดงละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหมครับแล้วน้องมะเหมียวรับบทอะไรเหรอครับ
เมียน้อยนะคะ ผู้จัดอะ เลือกนักแสดงได้ดีมากเลยนะคะเพราะตรงกับนิสัยแล้วก็บุคลิกของน้องมะเหมี่ยวเลย
อืมครับ เอ่อ แล้วคุณเมย์ล่ะครับรับบทเป็นอะไรเหรอครับ
เมียหลวง ที่โดนแย่งผัวค่ะ แต่ชีวิตจริงคงไม่มีใครกล้าแย่งหรอกนะคะ เพราะว่า พี่เมย์เป็นนักแสดงเก่าแก่ <laughs> มะเหมี่ยวจะหมายถึงว่าพี่เมย์อยู่ในวงการนี้มานานนะคะ คงไม่มีใครกล้าแย่ง มะเหมี่ยวว่าเรื่องนี้ต้องดังแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคุณบอยมาเป็นพระเอกด้วยอะค่ะ
โหเรื่องนี้คุณบอยรับบทเป็นพระเอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องสนุกและปังแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เอ่อโอเคครับงั้นขอบคุณสำหรับบทสัมภาษณ์นะครับผมงั้นผมขอไปสัมภาษณ์คุณบอยต่อนะครับ
คุณบอยมาพอดีเลย งั้นผมขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับ
คุณบอยครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเอ่อเรื่องนี้คุณบอยได้เป็นพระเอกด้วยนะครับได้คู่กับคุณเมย์ด้วยคุณบอยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมเป็นเกียรติและดีใจมากครับ ที่สาวๆทั้งสองต้องมาแย่งผมกัน
อืม
หวังว่าแฟนคลับทางบ้านเนี่ยน่าจะพอใจกับเรื่องนี้มากเลยนะครับเพราะรวมทั้งดารารุ่นเดอะแล้วก็ดารารุ่นใหม่ครับ ผมคิดว่าละครเรื่องนี้ต้องสนุกมากแน่ๆฝากติดตามมาด้วยครับ
ครับผมขอบคุณคุณบอยมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
งั้นผมขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับ
นะครับ
ขอตัวนะคะ
ครับ
ไปกันเถอะค่ะนะ
ครับ ร้อนไหม
ไม่ค่อยค่ะ
เอ่อน้องมะเหมี่ยวน้องเมยครับถ่ายโปสเตอร์พร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย ยุงมากัดอะไรเนี่ย ทำไมเหรอคะ น้องจะเสียงดังโวยวายทำไมอ่ะ อยากให้เขารู้เหรอ ว่าน้องเป็นคนทำ
เอ้า ใครสลับรองเท้ากันเนี่ย นี่ต้องเป็นของคุณมะเหมี่ยวสิ อ๋อ อ่ะโอเค ได้
จะเล่นสกปรกอ่ะ ก็ช่วยดูหน่อยนะ ว่ารองเท้าอ่ะ มันคนละเบอร์
โอเคครับสามสองหนึ่ง เรียบร้อยครับงั้นเดี๋ยวเชิญน้องบอยไปพักก่อนนะครับ เอ่อต่อไปนะครับจะเป็นซีนนางเอกกับตัวร้ายนะครับ น้องมะเหมี่ยวอยู่ไหนครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวรูปแรกนะครับเอ่อจะขอเป็น inner น้องมะเหมี่ยว กระชากหัวพี่เมยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับพร้อมนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสาม ดีครับดี ดีครับ โอ้ยดีดีครับดีโอเคครับพอแล้วครับ ครับผมต่อไปนะครับเป็นเอ่อผมจะขอเป็นพี่เมยนะครับดึงแขนน้องมะเหมี่ยวนะครับ โอเคนะ ครับผมหนึ่งสองสาม
โอ๊ย อุ๊ย พี่เมย์ไม่พอใจอะไรหนูหรือเปล่าคะ ทำไมดึงแขนหนูแรงจังเลย
ฉันแค่จับเธอเบาๆเองนะ
น้องมะเหมี่ยวไหวหรือเปล่าครับ
ไหวค่ะ พอดีว่าหนูน่าจะบอบบางเกินไปอะค่ะ
ผมว่าโอเคนะครับรูปเมื่อกี้ งั้น ขอ inner ต่อไปเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอพี่เมยนะครับโอบไหล่น้องมะเหมี่ยวนะครับเพราะว่าในละครเนี่ยเมื่อก่อนตัวละครสองตัวเนี้ย รักกันเป็นพี่น้องกันนะครับ โอเคนะครับ มา โอเคครับดีครับยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม
ในละคร ฉันอาจจะยอมเธอนะ แต่ในชีวิตจริง ฉันไม่ยอมเธอง่ายๆหรอก
ยิ้มครับยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับน้องมะเหมี่ยว
ยิ้มสิคะ
โอเคครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ อ่าเชิญพักผ่อนได้นะครับ เมย
หล่อจัง
ไป
พี่แน็กคะ ดูนี่สิคะ ช้ำหมดเลยอ่ะ
อืม อืมช้ำจริงด้วยอ่ะ น้องมะเหมี่ยวนี่คง บอบบางเหมือนที่พูดจริงๆอะเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ช่วยแก้ปัญหาให้
ได้ค่ะ งั้น มะเหมี่ยวขอเบอร์พี่แน็กไว้ด้วยได้ไหมคะ เผื่อว่าไม่เข้าใจบทไหนจะได้โทรไปถามอ่ะ
ได้สิครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล ค่ะพี่แน็ก โทรหาพี่แน็กดีกว่า ฮัลโหล พี่แน็กคะ พี่เมยอ่ะหยิกหลังหนู หลังหนูช้ำหมดแล้วเนี่ย
พี่ไม่หยิกกีหนูอะ ก็บุญแค่ไหนแล้วคะ มะเหมี่ยวจ๊ะ พี่แน็กเขาให้เบอร์พี่กับหนูหรอ มันคนละเบอร์กันอะจ้ะ
นี่แกเองเหรอ อีแก อี
ไม่ได้หรอ
งานแถลงข่าววันนี้ คงมีอะไรสนุกสนุกให้นักข่าวลงข่าวแน่เลยอ่ะ บุญปากจริง สมน้ำหน้า
น้องมะเหมียว
สวัสดีพี่ๆนักข่าวและพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ
อ่าน้องมะเหมียวครับ ขอสอบถามหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ ละครยังไม่ทันได้ on air แต่กระแสมาแรงมากเลยนะครับ น้องมะเหมียวรู้สึกยังไงบ้างครับ
มะเหมี่ยวรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆด้วยที่แฟนคลับทุกๆคนชอบนะคะ อีกอย่างเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของมะเหมี่ยวด้วยอ่ะ ต้องรับบทเป็นเมียน้อยด้วยสิ มันขัดกับนิสัยของมะเหมี่ยวอะค่ะ เพราะว่ามะเหมี่ยวเป็นคนเรียบร้อย มันเล่นยากไปหน่อยอะค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามะเหมี่ยวมีพี่แน็ก ที่ คอยช่วยเหลือมะเหมี่ยวทุกเรื่องอะค่ะ
อืมครับอ่ะมะเหมียวครับงั้นขอสัมภาษณ์อีกข้อหนึ่งนะครับ อ่าเรื่องจริงไหมครับ ที่น้องมะเหมียวกับคุณเมยไม่กินเส้นกันในชีวิตจริงนะครับ
ไม่จริงไม่จริงค่ะ แหล่งข่าวจากไหนคะเนี่ย ตัวจริงเนี่ยนะคะ เรารักกันมากเลยค่ะ
ดูไว้นะคะ อีผู้หญิงคนนี้แหละ มันหน้าด้าน แย่งผัวคนอื่น แกอยากลองดีกับฉันมากใช่ไหมคะ หน้าของแกมันคงหนามาก ตบแค่นี้มันไม่พอหรอก
เฮ้ย
คุณมะเหมียวครับ ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับ ที่คุณเป็นชู้อะใช่ไหมครับ
โอ๊ยมันใช่เวลาไหม
โอ้ย
บ้า ขอโทษนะคะ คุณเมย์คะรู้สึกยังไง
เมย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไหน เราไปกันเถอะค่ะ
อีแก่ อีโง่ มึงไม่รู้เหรอ ว่าผัวมึงนอกใจมึงอยู่อะ อีควายแก่
จะทำอะไรอ่ะ พี่ขอโทษนะ พี่มีแฟนแล้วอ่ะ
ทำไมฉัน ต้องลดตัวลงไปแคร์คนอย่างเธอด้วย ที่ผ่านมา ฉันมองว่าเธอเป็นแค่คนชั้นต่ำ อยู่คนละระดับกับฉัน ฉันว่าเธอหยุดเถอะ สู้ไปก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าเธอกับฉัน มันกระดูกคนละเบอร์ พี่ๆสื่อมวลชนคะไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นแค่โชว์ที่อยู่ในส่วนหนึ่งของละครเท่านั้นแหละค่ะ
อี อีโง่